ทริปนี้นะคะเพชซี่จะพาไปที่หัวหินค่ะหนึ่งในไฮไลท์ของการเดินทางไปเที่ยวหัวหินนะคะ นั่นก็คือการไปเดินช้อปปิ้งในตอนกลางคืนที่ตลาดหัวหิน nightmarket นั่นเอง อีกเสน่ห์หนึ่งนะคะของการเดินทางก็คือการที่เราไปเจอ วิถีชีวิตไปเจอในเรื่องของอาหารการกิน ที่นี่นะคะ ตลาดโต้รุ่งหัวหินนี่แหละเป็นตลาดที่ รวบรวมของกินนะคะ แล้วก็ร้านขายของฝากของที่ระลึก รวมทั้ง สินค้าที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราสามารถที่จะมาหา กันได้ที่ตลาดโต้รุ่งหัวหินแห่งนี้นะคะ เวลาที่พัชซี่เดินทางเนี่ยนะคะ ก็จะมักจะชอบไปเที่ยวตามตลาดนะ ถ้าได้มีโอกาสนะคะ เพื่อที่จะไปดูว่าของกินนะของแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาขายอะไรกันบ้าง แล้วก็ที่แห่งนี้เองนะคะเพชซี่ก็ไปพร้อมกับเพื่อนๆนะ เราก็ไปดูว่าแต่ละครั้งของตลาดหัวหินนะคะ อาจจะมีสินค้าที่ เป็นไปตามความนิยมของผู้คนในประเทศเนี่ยเอามาขายนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตลาดแห่งนี้นอกจากที่จะมีของที่ระลึกแล้วเป็นพวกขายของฝากที่นักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเดินทางกันมาเพื่อดูเสื้อผ้าเอ่ยของที่ระลึกเอ่ยแล้วก็ของกิน อันนี้คือต้องไม่พลาดเลยเรื่องของกินนะคะ ระหว่างทางเนี่ย ก็จะบรรยากาศที่เพชซี่ถ่ายให้ดูเนี่ยก็ประมาณช่วงทุ่มหนึ่งนะ คือบางคนอาจจะเดิน ได้เร็วกว่านี้ ถ้าเกิดสมมติว่าบางทีตลาดเขาเปิดนะคะ ก็บางคนก็จะมาเดินตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยเนาะ มีทั้งเสื้อผ้า แล้วก็ สำหรับบางคนที่ต้องการที่จะซื้อเสื้อผ้าสวยๆกลับไป หรือว่าไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเยอะ ก็มาหาเสื้อผ้าสวยๆได้ที่ตลาดแห่งนี้ เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ได้แวะมาที่หัวหินสักพักหนึ่งแล้ว พักใหญ่ๆเลยด้วยซ้ำนะคะ มีหลายอย่างเหมือนกันที่ เปลี่ยนไป โดยเฉพาะเรื่องของล็อกในการขายของนะคะ ก็จะมีล็อกใหม่ๆเกิดขึ้น คือเพชซี่ก็เดินที่เดินเนี่ยเราเดินจากหน้าถนนใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เข้ามาเรื่อยๆ ก็จะเป็นล็อกขายของกินเลย เปิดด้วยของกินแบบต่างๆเลยนะคะ ใครที่ กลัวหิวไม่ต้องกลัว เพราะว่าที่นี่เขามีของกินหลากหลาย ที่แน่ก็คือว่า พอเราเดินไปเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างประเทศเนี่ยก็เริ่มที่จะเข้ามาเที่ยว กัน บ้างแล้วนะคะ มีทั้งมาเป็น คู่มาเดี่ยวแล้วก็มาเป็นครอบครัวค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ขายไอติมผัด ซึ่ง เพื่อนๆของเพชซี่นะคะก็ แวะสั่ง เราก็ อยากจะรู้เหมือนกันว่าทำยังไงนะคะ แต่ดูเขาทำแล้วค่อนข้างที่จะแบบ มี ไส้หรือว่ามีหน้าให้เลือก ก็คือมีท็อปปิ้งเนี่ยค่ะให้เลือกเนี่ย
ไปไหมคะ
หลายแบบ อย่างที่บอกว่าใน ร้านของหัวหินตลาดโต้รุ่งเนี่ยเขาก็มีการจัดโซน ใหม่ๆ เพิ่มขึ้น ซึ่ง โซนนี้ก็จะเป็นขายของที่มี
โอ้โห
สินค้า หลากหลายเพิ่มมากขึ้นเนี่ย เพชรซี่จะพยายามถ่ายให้ดูนะคะว่าถัดจากเส้นของกินเมื่อกี้เนี้ยมันจะเป็นซอยเลี้ยวเข้ามา
ก็ประมาณนี้
ซึ่งในซอยเนี้ยเขาก็จะมีการ ทำเป็นขายพวก ของต่างๆเลย แล้วก็จะมี สิ่งที่เป็น handmade แล้วก็สิ่งที่แบบว่าเราสั่งให้เขาทำ เช่น กระเป๋าต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะ เลือกที่จะใส่ชื่อได้ด้วยนะ เพราะว่าเห็นเขาก็มาแกะชื่อใส่ เหมือนกัน คือเรามากับเพื่อนในครั้งนี้นะคะ เพชซี่ก็เพื่อนๆเนี่ยก็แวะกันไปช้อปปิ้งแล้วแหละ ตามร้านนู้นร้านนี้ ระหว่างนี้เดี๋ยวเพชซี่ก็ถ่ายให้ดูเนาะว่าเขามีสินค้าอะไรขายบ้าง อาจจะ มีบางร้านที่ ยังปิดอยู่ แล้วก็ ส่วนร้านไหนเปิดก็ขาย ไปตามปกติ นี่คือถ้าจะพูดถึงเนี้ย ก็ช่วงเย็นเลยแหละนะ ช่วงเย็นเลยที่เพชซี่มาถึงประมาณทุ่มหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจที่ ร้านนี้เขาจะขายเป็นลักษณะคือ
89 บาท
บางสินค้าก็
อ๋อ
สอบถามราคาได้ถ้าเราสนใจ ก็อย่างที่บอกเนาะ ก็มีการแกะชื่อใส่ใน ตัวสินค้าที่เราต้องการ ดูมันไปเรื่อยๆค่ะ อย่างที่บอกอะเวลามาช้อปปิ้งมาเดินเนี่ยค่ะ ก็ ค่อยๆดูไปเนาะ สินค้ามันก็มี หลายแบบ เอาเข้าจริงพี่ที่มาด้วยเนี่ยนะเขาก็ซื้อของไปหลายอย่างแล้วนะคะ แต่ว่าเพชซี่ก็ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็น ของกินซะมากกว่า <laughs> อุ๊ยอะไรฟรุ้งฟริ้งคนม่วงอีกแล้ว
มาเลยเนี่ย
ตายแล้ว มาดู <laughs> เขาจะล่ารางวัล อย่างที่สอง
สีม่วงเหรอ
นี่ หนึ่งอย่างแรก
สองกระเป๋า
สอง แล้วดูสร้อย กะ
โอเคโอเค
จริงๆพี่เขาก็ได้กระเป๋าไปใบหนึ่งนะคะ ใบสีม่วง หลังจากที่ช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็เดินออกมา เดินกันต่อนะคะ จากในล็อกที่ขายของซอยเมื่อกี้เนี้ย พอออกมาก็จะเป็นซอยที่ขายของกิน วิถีชีวิตของ ผู้คนเนี่ยนะคะ บางทีเราไปเดินตลาดตอนเช้า อย่างเช่นตลาดสด เราก็จะเห็นว่า โอเค ของท้องถิ่นของแต่ละจังหวัดเนี่ยเขามีของอะไรขายบ้าง บางอย่างมันก็ขายเหมือนกันทุกๆจังหวัดอยู่แล้ว แต่ว่าบางอย่างมันก็จะมีความพิเศษ มีเฉพาะที่จังหวัดนั้นๆ แล้วก็ สมัยก่อนนะ เพชซี่ไม่ค่อยได้เดินตลาดเท่าไหร่ แต่ว่าพอ อายุเนาะเรามีช่วงชีวิตเปลี่ยนไปเนี่ย ก็จะเห็นเสน่ห์ของการมาเดินตลาดเลยว่ามันจะมีความน่าสนใจมากๆเลย แล้ววันหนึ่งเราก็จะรู้เลยว่าถ้าเราต้องการหาสินค้าที่เป็นอะไรที่เรากำลังต้องการอยู่ เราก็จะนึกภาพออกเลยว่า อ๋อ ต้องไปซื้อที่ตรงนี้นะ อ๋อ อันนี้มีขายที่ตรงนี้นะ คือมันช่วยให้เราเนี่ยหาข้อมูลในการที่จะไปซื้อของเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยว่าบางทีเราไม่ได้มีแพลนที่จะไปซื้ออะไร แต่พอเรามาเดินที่ตลาดเนี่ย สินค้าบางอย่างเนี่ยมันเหมือนกับทำให้เรามีความแบบซื้อไปเพื่อเอาไปใช้อย่างนั้นอย่างนี้ นี่นะคะเรียกว่าขาช้อปปิ้งนั่นเอง พอข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ พอเราเดินเข้ามาในตลาดแล้วมันก็จะมีถนนตรงนี้เนี่ย พอเราข้ามไปอีกเนี่ย โซนเนี้ยก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่ขายของกิน แล้วก็เริ่มมีโซนที่แบบนั่งกินได้นะคะ มีโต๊ะให้นั่งอย่างเงี้ย ความคลึกครื้นเนี่ยมันก็อยู่ในแต่ละช่วงของวันที่มาเดินนะคะ ถ้าเป็นวันหยุดที่เป็น Long Weekend ไม่ว่าจะเป็น วันศุกร์วันเสาร์ที่แน่ๆเลยคือทุกที่เลยสำหรับตลาดแล้วมักที่จะมีคนเยอะ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดา ก็จะมีคนมาแต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่าวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็ เรียกได้ว่าถ้าเกิดตลาดไหนนะคะ มี คนเยอะอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องใช้เวลาเดินนานนิดนึง เพราะว่าแต่ละคนเขาก็จะค่อยๆเดินแล้วก็ค่อยๆเดินดูของนะ ร้านนี้ถ้าเกิดใครแบบเป็นคอที่ชอบกินแบบ แซ่บๆหน่อยนะคะ เป็นมะม่วงน้ำปลาหวานก็มาดูได้นะคะ ก็รู้สึกก็จะมีให้ชิมด้วยนะ เนื่องจากว่าพี่ที่มากับเพซซี่นะคะ เขาก็ จะมาซื้อที่เนี่ยเวลาที่เขาบอกว่าเขา อะไรอะ ได้ ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ว่าใครชอบ เอาละ เดินกันต่อนะคะ เดินกันต่อ ก็จะเห็นว่า มีร้านที่เป็นลักษณะของ แทททูก็มีนะ หรืออาจจะเห็นหน้าทำเป็นพวกใครอยากที่จะแบบเหมือนมีรอยสักแต่ว่าไม่เชิงเป็นถาวรใช่ไหม เขาก็จะแบบเหมือนเป็นสติกเกอร์เอาไปติดแล้วก็ลอกออกมา นี่ก็ถ้าจะเรียกได้ว่าอยู่คู่กับตลาดนัดหลายๆที่เลยนะ อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าร้านที่เป็นร้านนี้นะ แต่หมายถึงว่าเมนูที่เป็นพวก โรตีหรืออะไรเนี่ย ก็มักที่จะอยู่คู่กับตลาดเนาะ สำหรับตอนกลางคืนหรือว่าใครรู้สึกหิวก็มาหาเดินดูของกินได้ คือเพซซี่มาแล้วก็ได้นั่งกิน ของหวาน พักขาไง เพราะว่าเดิน เหนื่อยแล้ว ก็จะมีนั่งพักกินของหวาน ก่อนที่จะเดินเล่นกันต่อ ก็ยังคง ถ้าถึงเวลานี้ก็เรียกได้ว่าดึกพอสมควรแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีผู้คนเนี่ย สำหรับบางคนที่แบบต้องการที่จะมานั่งกินเป็นร้านๆเลย แล้วก็มีที่นั่งเนี่ยก็ ที่นี่เขาก็มีเหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกว่า ของหวานของคาวก็มีครบนะที่เนี่ย เอามา ดูบรรยากาศ ในช่วงเช้าบ้างสำหรับที่พักที่เพซซี่พักนะคะ ก็คือที่นี่เลยนะคะ เพซซี่ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูเนาะ ชายหาดเขาก็จะประมาณนี้จะออกแนวแบบเป็นหินเยอะกว่านะ อาจจะเป็นโขดหินแล้วก็สุดลูกหูลูกตาหน่อย แล้วก็สามารถที่จะมองเห็นทะเลได้ วันนี้ทะเลค่อนข้างเรียบสงบนะคะ ไม่ได้มีคลื่นอะไรซัดมากมาย เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างในกันบ้างว่าที่นี่เขามีการตกแต่ง outdoor แบบไหนบ้าง เพซี่ทำทริปนี้นะคะก็จะเป็น คร่าวๆเลยก็คือจะมีอยู่2ส่วนก็คือว่าเป็นตลาดนัดโต้รุ่งแล้วก็ตอนเช้าเพซี่ก็ถ่ายรูปบรรยากาศมาให้ดูสำหรับตอนนี้นะคะใครที่ดูมาแล้วก็ยังไงก็ ฝากกดติดตาม แล้วก็กด subscribe นะคะช่อง Pezzy Trip ไว้ค่ะ Pezzy ก็จะมีคลิปลงมาเรื่อยๆนะคะต้องกระซิบบอกนิดนึงว่าบางทีนะคะก็ไม่ได้ลงติดๆกันหลายๆอาทิตย์แต่ว่าเราอาศัยว่าเรา ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความ ตื่นเต้นอยากจะลงคลิปสนุกกับการลงคลิปแล้วก็จะลงคลิปแต่ถ้าช่วงไหนนะคะก็อาจจะหายไปสักพักหนึ่งแต่ว่าสามารถไปดูใน YouTube Short ได้ค่ะช่องทางการติดตามนะคะในช่อง YouTube ก็คือช่องนี้เลยค่ะ Pezzy Trip นะคะแล้วก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็น Facebook นะคะก็ใช้ชื่อว่า Pezzy Trip อีกเหมือนกันค่ะสามารถที่จะติดตาม Pezzy ได้ในทุกช่องทางตามลิงก์ข้างล่างนี้นะคะก็มาถึงหน้าของดิฉันแล้วนะคะโอ้ถ่ายไปตั้งนานนะคะเพิ่งจะเอาหน้าของตัวเองนะคะออกมาทั้งทีค่ะเนื่องจากว่าไม่สะดวกมากเลยในการสลับกล้องไปมานะคะดิฉันก็จะต้องเน้นถ่ายวิวไปก่อนแล้วก็สักพักหนึ่งก็จะไปถ่ายหน้าของ ตัวเองค่ะ และจะบอกว่าก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะที่มีเข้ามาให้อยู่เสมอๆเลยนะคะทุกๆคลิปทุกๆวิดีโอนะคะที่เพซี่ทำออกมาก็เป็นในสไตล์ของ Pezzy Trip นะคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะจ๊ะแล้วก็คลิปนี้ค่ะเพซี่ทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศสบายๆที่นี่ค่ะณสถานที่แห่งนี้นะคะเราอยู่ที่ชะอำค่ะ ชะอำหัวหิน โอเคค่ะ ก็ ลากันไปด้วยบรรยากาศแบบสบายๆแบบนี้นะคะมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า บ๊ายบาย